สวัสดีค่ะ พี่กัญญาแอฟริกาใต้นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ น้องนุ่งเข้ามาแล้ว พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะกะมารับชมมารับฟังข้อมูลข่าวสารนะคะ พี่กัญญาแอฟริกาใต้ค่ะ ข่าวสดข่าวใหญ่ข่าวดังท่านผู้ชมเมื่อสองวันก่อนนี่เองนะคะ พอดีญาติของพี่กัญญาก็เดินทางมาเที่ยวมาเยี่ยมพี่น้องนะคะที่แอฟริกาใต้ ก็มีเรื่องจะเล่าให้ทุกท่านฟังนะคะ ผู้หญิงไทยมาทำงานที่แอฟริกาใต้ท่านผู้ชม ผู้หญิงไทย โดนกักตัว โดนหยุดในการบินครั้งนี้ตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ โดนกักตัวแปดคนท่านผู้ชม เป็นอย่างพี่กัญญาจังมาเล่าเรื่องนี้ ที่บินบ่ได้คือเขาบอกเขามาเที่ยวมา holiday เขาบ่มีเงินโชว์ พี่กัญญาโมโหเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจ ที่ไม่ดูแลน้องๆ คนงานพนักงานดีๆนะคะ ในเมื่อเฮาอยู่ประเทศนี้ก่อนแล้วเฮาต้องฮู้จักกฎฮู้จักหลัก การที่สิให้ความหวังแล้วก็พาคนมาทำงาน เป็นหยังคือบ่ดูแลเขาดีๆ เขาเก็บเสื้อผ้าเตรียมกระเป๋าข้าวของ บินพร้อมที่สิมาทำงาน พร้อมบินที่จะมาทำงาน เราต้องให้ข้อมูลเขาจบเจือ ตอนนี้เขาหยุดค่ะ สองมื้อก่อนนี่เองนะคะ อันนี้ข้อมูลข่าวสารจากญาติพี่เองนะคะ ที่เดินทางมาแปดคนยืนเรียงกันสับลาบท่านผู้ชมบ่มีเงินโชว์ ท่านที่จะมา holiday นะคะ holiday แอฟริกาใต้ เงินโชว์ในบัญชีนะคะ สองหมื่น บาทค่ะ หรือจะพกเป็นเงินสดก็ได้นะคะ เอาไว้โชว์เวลาเขาถามว่ามีเงินติดตัวมาเท่าไหร่ไปเท่าไหร่คะ บอก สองหมื่น โอเคผ่านนะคะ ถ้าบอกว่าไม่ใช่ สองหมื่น ก็เขาให้หาให้ครบให้พอนะคะ ก่อนที่เครื่องจะออกนะคะ เขาก็ให้ก็ให้เวลาและโอกาสนะคะ คือเพิ่นบ่มีเงินโซ่ เพิ่นก็เลยบ่ได้บิน ยืนเรียงคิวกันสับลาบท่านผู้ชม พี่กัญญาก็ขอบอกเด้อเผยสิมา ขอบอกขอเตือนเผยสิมาเที่ยวแอฟริกาใต้มาหาญาติพี่น้อง หรือว่าจะมาทำงานนะคะ มาทำงาน ถึงแม้ว่าเจ้าของกิจการเพิ่นยังบ่รู้หรือว่ารู้แล้วแต่บ่ได้ให้ข้อมูลที่แน่นพอนะคะ พี่กัญญาก็ขอบอกนะคะ ขอบอกน้องๆที่ยังบ่รู้ ค่ะ อันนี้ก็ติ ติเจ้าของกิจการจักน้อยนะคะ มันก็ใช่อยู่ไม่ใช่เรื่องของพี่ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านชาวเมืองทำไม แต่สิ่งที่พี่พูดก็ขอให้เกิดประโยชน์นะคะ เป็นประโยชน์แก่น้องๆทุกท่าน แล้วก็ท่านผู้ที่ไม่ได้มาเที่ยวนานแล้วนะคะ ก็รับรู้รับทราบไว้นะคะ อีกอย่างอีกเรื่องค่ะ ข่าวใหญ่ข่าวสดข่าวดังเช่นกันนะคะ ไม่รู้แล้วก็ไม่ทราบว่าหน่วยงานสายงานไหนนะคะ บุ๊กเด็กมาแล้วใช้ชื่อโรงแรมซ้ำๆซากๆนะคะ เอาเด็กน้อยคนใดมา เอามาสุดเดกะย่าใส่ชื่อโรงแรมนี้ประจำ ตมเขา เขาถามเป็นหยังคือใส่ โรงแรมนี้ตลอด สุดท้ายเขาก็โทรไปสอบถามว่ามีชื่อผู้หญิงไทยที่มาเอ่อท่องเที่ยวมา holiday ได้ book โรงแรมนี้ไหม สรุปแล้วไม่มีชื่อไม่มี booking นะคะ อันนี้ก็ฝากเจ้าของกิจการไว้ด้วยนะคะ อันนี้น้องๆที่ติดตม เขาโดนมานะคะ เขาโดนมา ใช่อยู่ว่า ครั้งแรกๆเฮาใช้ booking นี้ไป แอฟริกาใต้บ่ค่อยตรวจสอบนะคะ เขาดูเอกสารหนักแน่นบางทีเขาก็โทรถาม เป็นรายๆไปนะคะ บางทีเขาก็ปล่อยผ่าน ก็เหมือนกับดวงแล้วก็โชคด้วยนะคะ วันไหนวันดีเพิ่นอยากเช็คเพิ่นก็เช็คเพิ่นอยากตรวจเพิ่นก็ตรวจเพิ่นโทรไปแล้วบ่มีชื่อในใน book นั่นเลย ค่ะ เป็นหยังเฮาคือบ่อินไว้เขาเป็นหยังคือบ่เชิญเขาเป็นหยังคือบ่ใส่ใบนั่นนี่ของเฮาการันตีเขาไป อันนี้พี่ก็ไม่ไม่ทราบกับเจ้าของกิจการนะคะ แต่เพียงแค่สงสารน้องๆ คนที่เขามาเขาตั้งใจจะมาทำงานจริง ๆนะคะ แล้วเขาติดตมมันเสียเวลานะคะ ในการที่ให้ข้อมูลไม่แน่นกับพนักงานคนงานของเรา หรือว่าจะมาทำงานไหนๆก็แล้วแต่อยากให้แน่นนะคะ เราจะได้ไม่เสียเวลานะคะ อันนี้ก็ ญาติของพี่ไปเจอน้องๆที่ติดตมมานะคะ ก็เห็นถูกส่งกลับนะคะ เมื่อวานนี้ส่งกลับสองรายนะคะ แล้วก็ ที่สนามบินไม่ได้บินอีกแปดรายนะคะ อันนี้พี่ก็เล่าให้ฟังนะคะ ก็ ฝากติ <laughs> นะคะ ก็ใช่ไม่ใช่เรื่องของพี่ แต่ถ้าพี่พูดไปแล้วเกิดประโยชน์ให้แก่ใครบางคน หรือว่าน้องๆท่านไหนญาติของใครก็ตามนะคะ พี่ก็อยากให้มันเกิดประโยชน์เนาะก็เลยนำมาพูดนะคะสำหรับท่านที่อยากมาเที่ยวมาเยี่ยมมาชมประเทศแอฟริกาใต้นะคะ ที่จริงก็ไม่ได้เข้ายากนะคะแอฟริกาใต้เข้าง่าย แต่ต้องหลักหลักฐานต้องแน่นชัดเจนนะคะ มันต้องมีที่อยู่ที่ชัดเจนนักแน่นนะคะ ให้ฝ่ายตม custom เพิ่นได้ ได้ ได้เบิ่งได้ตรวจสอบนะคะ นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกท่าน พี่ก็ได้ข่าวอะไรมาพี่ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ เผื่อจะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกท่าน พี่ๆน้องๆบ้างนะคะ อันนี้ก็ฝากบอกแล้วก็ฝากตินะคะ เจ้าของกิจการนะคะ สงสารพนักงานน้องๆที่ <coughs> เขาตั้งใจจะมาทำงานแล้วก็ติดตมนะคะ เมื่อวานค่ะ อันนี้ข้อมูลข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้พี่กัญญาก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็โปรดให้กำลังใจพี่กัญญาในทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ